พรุ่งนี้มีเงินเข้าอีกแล้วค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการทั่วประเทศเลยนะคะได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่วงเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตามค่ะแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการทั่วประเทศนะคะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะกางกระเป๋ารอเลย1 กรกฎาคม 2565 นี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับสิทธิ์รับเงินอะไรบ้างและที่สำคัญค่ะรับถึง5รายการหรือว่า5เด้งด้วยกันจ่อจ่ายแจกจริงแน่นอนค่ะส่วนวงเงิน 400 ถึง 500 ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อจะได้รับสิทธิ์ในวันที่1 กรกฎาคมนี้ด้วยหรือไม่เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางแจ้งชัดออกมาแล้วกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนกรกฎาคม 2565 ซึ่งแน่นอนค่ะวันที่ 1 กรกฎาคมนี้จะเป็นการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางตามตารางการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เฮรับเงินกันอีกแล้วนะคะซึ่งในส่วนของวันที่ 1 กรกฎาคมนี้จะเป็นการจ่ายเงินวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200 ถึง 300 บาทเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมแต่หลายคนที่รอคอยโครงการเพิ่มกำลังซื้อจะเติมเข้าไป 400 ถึง 500 บาทไหมตอนนี้นโยบายของทางรัฐบาลยังไม่มีการอนุมัติออกมาเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินยังคงเหมือนเดิมตามปกติคือ 200 ถึง 300 บาทนะคะวงเงินที่ 2 ที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือนค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่าก๊าซหุงต้มตามมาตรการลดค่าครองชีพรอบใหม่ของพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับสิทธิ์โดยเริ่มในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทรวมไปถึงผู้ค้าหาบเร่และก็แผงลอยที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 100 บาทต่อเดือนต่อคนด้วยค่ะมาดูการเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของค่าโดยสารหรือว่าค่าบริการรถโดยสารประจำทางบขส.รถไฟฟ้า MRT BTS ขสมก.ที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลบ้างนะคะวงเงิน 500 บาทยังคงเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากกรมบัญชีกลางให้เหมือนเดิมเฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์ซึ่งวงเงินตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สามารถใช้บริการผ่านรถโดยสารได้นั่นเองค่ะนี่คือการจ่ายเงินกางกระเป๋ารอเลย 1 กรกฎาคม 2565 บัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์ถึง 5 เด้ง 5 รายการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ